ท่านสาธุชนพุบริษัททั้งหลายสำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบกันใหม่มันเป็นเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับจะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้เพราะบางท่านนอนไปแล้วคืนนี้แล้วพูดตางสังโยชน์สามแกลการสำหรับอารมณ์ขขาบระโสดาบันกสิทธาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคำนึงถึงแล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอริยเจ้าอันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นเขาเตือนซ้ำามาอีกว่าสว่าอุปกคิเลสที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีไม่ควรจะมีในใจในธุรมบริการสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้งอย่าที่งแรงเกินไปถ้าที่งแรงเกินไปมันจะชำ้ำใจเราจะชำ้ำค่อยๆทิ้งตามกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเองแล้วก็เปราการอีกสองความดีขั้นสะเก็ดความดีขั้นกะพีขั้นเปลือกขัก้นกจน ที่สำเร็จเระสสมมาพรเจ้าทรงตัดว่าในอุทมบริการสดให้พยายามทรงตัวให้ดีถ้าไม่เข้าใจไปเอาเทปจบชุดที่อธิบายอุทมบริการสดมาฟังและว่าจะเอามาจะเพราะในด้านที่ว่าเป็นเสกเก็บเป็นกระพี้เป็นเปลือกเป็นแก่นแล้วแล้วก็เป็นปกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ ไม่เป็นการเลืกสายกำลังใจฟังไม่เรลยจะเกาะจิตจะจะจทำลายความชั่วพปทีละน้อยละน้อยอย่าลุก,กาปใจเกินไปนั่นน้อยหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระงับวนห้าย้ายฟูขึ้นมามันก็ต้องฟูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ามันฟูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ ย่าให้มันไหลมาถึงปากเจกหลังมันไหลมาถึงกายอยันนี้ใช้ได้แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมีสิบสำหรับนิวรณ์ห้าประการในย่ำสังนิดดีไหมก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่า,ามาฉันทะจิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมียสองอารมณ์ความโกรธความเพียบาต สามอารมณ์ความง่วงแล้วการฟังธรรมะนี่ไม่ห้ามง่วงนะการฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไปมันง่วงก็เคิ่้มไปเิ้มไป,ไปมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยให้หลับอยู่กับเสียงธรรมะขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กําลังฟังอยู่ถ้าหลับอยู่นั่นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกําไร เพื่เราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช้ได้ดีมากถ้่เวลาฟังไปฟังไปเป็นเครื่องจะหลับ่าไปดึงใจเขาไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเราจะได้กำไรจะผลจากการฟังและการหลับนี่การแนะนําแบบนี้อาจจะแนะนําไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าขอแนะนําตามที่พออระอาเรเจ้าท่านแนะนํามา แล้วก็ยังหลงที่ว่าผมเป็นพระอริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยะเจ้าผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเท้าท่านสั้นตามพระอริยะเจ้าไปเท่านั้นจะท่านท่านเมื่อไรก็ตามใจเถิดเราเก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกันถแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่า ถ้าเราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเองแล้วข้อดีสามข้อทีสี่คือความฟุ้งซ่านย้ายมีในจิตช่วยระงับไว้ข้อที่ห้าสงสัยในผลความดีของพระตุกเจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่งมีมั่นใจว่าทําความดีเมื่อไรได้รับผลความไม่รับอนิสงส์เมื่อนั้นวิธีระงับในวรห้ารายการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียวไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิวรณ์ท่าบริการสลายไปจากจิตและโชคราวขณะใดท่านนิวรณ์ท่าบริการสลายไปจากจิตขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌานรปฐมฌานนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงต่เวลาแต่ไม่ดำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน วันห้าบริการพยายามระง,งับด้วยวันณนิปรานหน่อยไม่ช้าลมมันก็จะชินเรียกว่ากินข้าวต้มยากระจมกลางตามภาษิตโบราณเขาว่าอย่างนั้นค่อยๆทําไปตามเวลาตามการมสมัยตามความสามารถมันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกันหลังจากนั้นก็บรรทบทนบารมีสิบประการ มีวันห้าบริการรังับมีวันบรารมีสิบราการทําให้เกิดขึ้นบรารมีนี่แปลว่าก,กําลังใจเต็มนึ่งทานบารมีเราพร้อมไม่ยังถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อไรจะให้เหมือนนั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในจาคาน,นสุสติกรรมฐานเป็นกําไรสองศินบรารมีควกบกรรมบทรสิ เราครบทนแล้วรีอย่างคิดไวระวังไว้ส่งไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงชาในศีลาุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกําลังใหญ่สามเนคขมะระมีมมะระมีการละงับมีวรอ,อันนี้เป็นข่าวคราวเป็นช่วงๆ่วงทได้แล้วรีอยังถ้าทําได้แล้วก็ถือว่าเราทารางเนคขมะระมีได้ดีแล้วก็ดียังไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนืาอธรรมะบร,รมีนี่จะทําลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพาาระเจ้าขันพระหันค่อยๆทําไปตามระยะตั้งกําลังสามปัญญาบร,รมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันห้าคือร่างกายว่าร่างกายเปลน,นิจังมันไม่เที่ยงร่างกายทุกขังมันเป็นทุกข์ร่างกายเปลน,นิตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรือยังให้คิดไว้เสมอไว้ไว้ตามอารูปฌานนะกานมากินจัญญายตนะฌานนั่นก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่สิ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สมเด็จพระบรมสุคตทรงสันเสริม้าเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดว่าเสมอหรือเปล่าวิิยะบรบมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรมกิจการงานของวัดอาคาอันคันกิจการงานของวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระและการทําลายกิเลสท,ที่เรียกว่าวิปัสนาุระเรามีความท้อถอยไหมถ้ามีความท้อถอยใช่ไม่ได้ ให้เพื่วนต้องไม่ท้อถอยทำไปจนกว่าจะชนะขันติบาร,รมีอดทนใจเวไว้ต้องต่อสู้กอารมณ์ที่มันฝืนเพราะเราครบกิเลสมานานจิตใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกันถ้าจะบาร,รมีรักษาความจริงใจเขไว้ว่าเราบวชเพื่อน,นิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อน,นิพพานจริงๆ านิฐานบารมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว่าเป็นวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบทพุทธิพันธ์เราจะไม่ยอมท้อถอยไปสู่บบยภูมิเมตตาบารมีทำหน้าตาในจิตใจแช่มชื่นตลอดเวลาทําให้คนทังหลายเห็นแล้วก็มีความสุขใจมีครบถ้วนหรือยังอุเบกขาความบารมีการไม่ดิ้นรนต่อรมต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่วันไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สมบายการพัดแางจากของรักของชอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วหรือย่างถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทำให้มีวัทีละน้อยละน้อยอารมณ์จิตจะเป็นสุขถ้าบารมีสิบรายการนี้ครบถ้วนสมบัติถึงความเป็นพระเริยเจ้าเราเข้าถึงแน่แต่อย่าถึงแล้วไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจจะเพียงว,ว่าเราจะปฏิบัติตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพามพุทธเจ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารมณ์เขาพาะโสดาบันกับพรศกิทาคามีวันนี้ก็มาพูดกันถึงะอานาคามีจะถึงอราหันว่าไม่ก็ไม่ทราบค่อยๆทําไปนะครับบรนดาเพื่อนบิสดสสมเ็ีทั้งหลายและบมัดาญาตโยมพุทธบริษัท ค่อยๆทําไปอย่าทําให้มันรุนแรงนักตามกําลังของเรานั่นก็คือว่าสําหรับ่าสังยน์สำหรับพระนาคา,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 ามีเพิ่มอีกสองคือหนึ่งตัดกรรมาฉันทะสองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจแต่นก็ะทุกากัตั้งอารมณ์ สำหรับการมาฉันทะนีสำหรับพระานาคามีพระนาคามีนี่พระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ทรงอธิจิตสำหรับพระโสดาบ,บันกับพระสีธาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศินคือมั่นคงในสินที่อยู่ในสภาพของเราครวญก็สินห้าเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามีความมั่นคงจริงๆจิตต้องการผลิพานท่านถีว่าเป็นระโสดาบันในพระสิธาคามีตามอารมณ์สำหรับพระนา,าคามีนี่เป็นพระทรงอธิจิตมีจิตต้องมีความเข้มแข็งมากอารมณ์จิตเป็นฌานเป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุภกรรมฐา,านกับกายชะตาต้ติให้เป็นฌาน ทำใเวันชาณีผง์ขอแก้ส์คำว่าชาญว่าชินให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิตนั่นก็คือว่าเห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายเขา,าคนเองกนดีเป็นของสกปรกโสโครก ถ้าผมพูดอย่างนี้คนที่หนักในความรักในระหว่างเพศใยคนที่มีราคาจะริจัดจะบอกปัญญาเป็นไปได้ยังไงก็ต้องคุยกันนิดนึงเป็นธรรมะก่อนหลับดีมาดีถึงตอนนี้ถ้าบางท่านอาจจะหลับไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรหลับไปในขณะที่ฟังฟังเสียงได้กําไรมากถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบ ได้จิตจับอยู่ในธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมส่วนนั่นที่ได้แล้วที่ฟังแล้วก็เป็นฌานไปยิ่งกว่าจะตื่นนิจิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดนิด,นดไม่ช้ากาลังจิตของท่านจะผ่องใสจากกิเลสก,ก็เป็นอน,นุว่าต้องใช้กายชยะตาลกติคือพิจารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่หะมันเป็นศัตรูร้ายเราร็นว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความงโง่ทําไมจึงว่างโง่ถ้าพวกท่านงโง่แล้วผมงโง่ไหมผมก็ยอมรับว่าเพราะผมรู้ตัวผมงโง่จึงรู้ว่าท่านงโง่ถ้าผมคิดว่าผมฉลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้างสร้างจากกำลังเงินขนองบรรดาญาโยามของบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้งและก็ไม่ใช้คำว่าจ้าอาวาสไม่จำเป็นเราอยู่ด้วยกันชั้นพี่ชั้นน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามายกมาย่องคนที่ยกย่องเราเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทําไม่ได้หรอกผมก็เลยอยู่แล้วยี่เร็วตามคนอื่นอีกมันก็ยจะมาเพิ่มความเล็วของผมผมทําไม่ได้แต่ว่าท่านเป็นคนดีท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเลวซสมหมดถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเลวก็คือเรายังเลวอยู่ถ้าผมรู้ว่าผมเลวผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเลวเขาเลยเขาดีข้างเขาเรามาพูดถึงเรื่องของเราร่างกายทําไมจึงเห็นบาสกรกเมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุดก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อยแต่ร่างกายผู้หญิงรักมากหลับฝันเตือนฝันกินข้าวกินปลายหด้านหน้าผู้หญิงสมัยโน้นนะก่อนบทความจริงจิตเป็นชาญจริงๆจิตเป็นชาญในราคะจริตกรรมฐาน ไอ้ราคาจริตกรรมฐานนี่เป็นฌานแบบนี้มันลงนรกหยุดมันเศร้าหมองไม่มีอารมณ์เป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีอารมณ์เป็นสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายาติตโสโกปิยโตชาปฏิชาญาติปรมรพระยังความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรักความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่นความรักมีที่ไหนมีภัยภัยอันตรายที่นั่น รักไม่สมหวังกำลังใจก็เสียใครก็มาแย่งความรักก็เกิดโกรธคราวนี้ก็ย่องพิฆายเข่งฆ่ากันคิดท,ทำ้ายกันแก,แกล้งกันมันก็มีภายอันตรายแต่มาตอนนี้ตอนแก่เห็นร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจกมันเลวทั้งหมดทั้งร่างกายภายนอกเลวขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไมด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วยป่วยตลอดเวลาป่วยเป็นอาชีป่วยทุกวันแต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยากเวลาผมรับแขกผมก็ทำหน้าตาแช่มชื่นกลับมากติผมก็อาจเจียนใหม่ฉะนั้นการเดินทางไกลไกลนับแต่ปีพศ2527ต้องพักกปแล้ว อาจจะไปบ้างบางคราวนีเมื่อร่างกายมีกำลังกาคงจะหวังไม่ได้ยากก็เรื่องความ,มร่างกายข้าเนอกก็เร็วเข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนานดีไม่ดีก็เกินเข้าไปพอเบื่อออกมามือของเราไม่อยากแตะน้ำลายของเราเองนี่สรยเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรก แต่ก็อยู่กับความสกปรกซะจนชินก็ต้องไม่รังเกยียจร่างกายที่อยู่ขณะที่ในปากนี่เป็นวัดตอนนี้หายใจไม่เคยออกแล้วก็เป็นว่ดหลังจากนั้นก็พิจาราต่อไปร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรือสกปรก ที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกปรกขัดสีเฉวีวันทํามสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็นอาบน้ำมันละร้อยครั้งมันก็สกรปรกอยู่นั่นดูเข้าไปข้างในสังนิดอุจจาระปัสสาวะที่เราลังเกียจกันว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้ อุจาระปัสสาวะทั้งหลายนี่มันมาจากไหนไม่อยู่ในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เราลังเกียจมาอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเราร่ความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนก็ซากศพดิบท,ที่เคลื่อนไหวก็ยังไม่ตรงนักมันก็เหมือนไท่ที่ใส่อุจจาระทั้งเน่าแต่ผิวพันณดีหน่อยก็เหมือนกับไท่แพร่ ผิวพรรณไม่ดีก็มืนก็พลาดท้าทยผ่าดิบคือผิวพันธรณร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนก็บพิวดนั้นก็นกท้ายที่ทำแล้วก็สอบเข้าสารข้างในเต็มด้วยความสกปรกโสโครกแล้วก็นํามาถึงความทุกข์เหตนานานาบริการต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ต้องเระคนเป็นงมรักษาพยาบาลมันด้วยความทุกข์แต่มันก็แก่ทุกวัน ถ้นนในที่สดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้ยนทง้ามีความเบื่อนหน่ายในร่างกายหมดกำลังใจที่จะรักร่างกายของเราและก็หมดกำลังใจที่จะรักร่างกายเขาบคคอื่นเห็นร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบคคอื่นคนดีมีสภาพเหมือนสุน,นัขเน่าที่มาแขวงคอเรา เร่อว่ามีสภาพมันก็งูเน่าที่มาแขวนคอเรารังเกียจในร่างกายเป็นปกติเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นถุงท้ายออจาระเป็นปกติจงึงร้อังมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผิวพันเขาบุคคลใดในสืทรงเขาบุกคนใดเห็นแล้วเมื่อไรรังเกียจเมื่อนั้นอย่างนี้ตัดการมฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้ จัดว่าเป็นนาคามีมัคเป็นนาคามีมัคเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองต้องใช้กำลังที่เข้มข้นเหมือนกันเข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พรมิหารสีน่นำหน้าหรือไม่ไม่ชอบใจในพรมิหารสี่ก็ใช้กระสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คีอก็สีืนส้นแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานหรือว่าทำพรมิหารสีให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินก็สินเป็นฌานสีเป็นปกติพรมิหารสีเป็นฌานสีเป็นปกตินนกตในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ทงกข์ทั้งใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้น จะเหลือด้ยวดยวความเมตตาปาณีมีความยินแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสมอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบียบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสแต่มีระเบียบวินัยไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ใช่ตั้งใจลงโทษเพราะว่าถ้าทําชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทํา ถ้าฝืนทำข้อหนัหนกๆองที่ว่พระพู้มีพระภาเจ้าก็ทรงตัดทรงตัดไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคตเกี่วกความเธอไม่ใช่ลูศิธิของตถาคตนั่นเองถ้าเขาผิดระเบียบวินัยระหวังดีต้องลงโทษต้องตักเปตือนตามโทษแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ ยังทั้งกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธและความไม่พอใจอย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจของพระอนาคามีเต็มขัน้นแต่เวลาะจะเป็นพระอนาคามีจริงและไม่จริงก็อย่าเพิ่งนึกคิดว่าเราจะทรงกำลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีหรือไม่นั้นไม่มีความสำคัญทรงกำลังใจให้อย่างนี้ให้ได้กัแล้วกันอรบันดาท่านุทธบริษัททุกท่าน วันนี้โดยเวลาก็มาจอดแทบอ,อ,อนณาคามีอาาคามีผลฉะนั้นขอบรรดา,ท,า,ารท่านพุทธศารนินกชนที่กําลังรับฟังและเพื่อนบิณษุธรมเนรพยายามารักษากําลังใจตามนี้วันนิต์วันน่นนอ,นนอยท้าไม่บ่อยทรงอารมณ์ชินจะเกิดขึ้นคนรี้สึกความพอใจในระหว่างเพศหรือความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกาลังใจ เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ลผลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี